สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาคุยกันถึงกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ นานๆมาทีเหมือนกัน กิจกรรมนี้มีชื่อว่าเพื่อนพันธมิตรที่มั่นคง ไม่รู้แปลมาจากภาษาอังกฤษว่าอะไรเหมือนกันนะ แต่ว่าวิธีการเล่นง่ายมากครับ นี่ ฟักไข่เบฮิมอธที่ซุปเปอร์มีเพื่อนพันธมิตรที่มั่นคงของคุณนะก็คือฟักไข่แมงอะฟักไข่สัตว์ป่าครับ มีเวลาให้คุณเจ็ดวันสัปดาห์หนึ่งนะครับ นี่พอดีมันเข้ามาวันที่สองแล้วนะครับ ผมเพิ่งทำคลิปขอโทษ คุณฟักสองตัว คุณจะได้สปอร์หกสิบแล้วก็ได้ทรัพยากรนะครับ คุณฟักได้ห้าตัว คุณจะได้ปลวกแล้วก็ทรัพยากรนะครับ คุณฟักได้แปดตัว คุณจะได้ไข่ม่วงหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ทรัพยากร ถ้าคุณฟักได้สิบสองตัว คุณจะได้เปลือกสัตว์ป่าห้าร้อยแล้วก็ทรัพยากร คุณฟักได้สิบห้าตัว คุณจะได้ไข่ส้มหนึ่งดาวนะครับ แล้วก็ทรัพยากร ถ้าคุณฟักได้ถึงยี่สิบตัว คุณจะได้มวลเพชฌฆาตสองดาวไปเลย เป็นมวลม่วงนะครับ อ่ะ นี่สองดาวด้วยนะครับ แล้วก็ปวกด้วยนะครับ ปวกอีก แปดพัน แล้วก็ทรัพยากรนะครับ เฮ้ย มันยากป่ะเนี่ย ยี่สิบตัว ไม่ยากเลย มีเวลาให้ตั้งเจ็ดวัน เหลืออยู่หกวันแล้วก็ก็ยังง่ายอยู่นะครับ ไปดูกัน ไปดูกัน สัตว์ป่าฟักที่ไหนอ่ะ เคยฟักกันนะเปล่า อย่าบอกว่าไม่เคยฟักนะ นี่ไง โอ้ย มีด้วงเว้ย ปั๊บก็ให้ แน่ ได้ด้วงมาตัวหนึ่งด้วย หนึ่งตัวแล้วเห็นไหม สองตัวละ เนี่ย ได้แล้วอ่ะ เนี่ยได้แรกแล้ว เห็นป่ะ ฟักสองตัวได้แล้วนะ ต่อไปก็เท่าไหร่ ห้าตัว แปดตัว สิบสอง สิบห้า ยี่สิบ ไม่ได้ยากเลยคุณ ไม่ได้ยากเลยคุณ เนี่ยสี่แล้วนะครับ คุณก็ฟักไปดิ ถ้าคุณอาจจะเพิ่งเริ่มนะครับ คุณก็อาจจะต้องอาจจะมีน้อยอยู่ อาจจะมีแค่ที่ฟักแค่สองอันสามอันนะครับ แต่ว่าสูงสุดมันได้ถึงสี่อัน แล้วก็ถ้าคุณอัพ วิวัฒนาการวิจัยวิจัย เติบโตสัตว์ป่านะครับ ถ้าคุณอัพเยอะๆเนี่ย คุณจะใช้เวลาน้อยลงนะครับ มันจะมีอันที่ลดเวลาลงอยู่ สามสี่ อันนะครับ เนี่ยคุณจะใช้เวลาอันหนึ่งไม่ถึงสิบชั่วโมง พูดง่ายๆคือวันหนึ่งคุณได้สองชุดอะวันหนึ่งคุณได้แปดตัว ใช่ไหมวันนี้วันนี้ผมจะได้อีกนะ วันนี้ผมจะได้อีกละ วันนี้ผมได้อีกแปด เมื่อกี้เป็นไรสี่ สิบสองแล้วอะพรุ่งนี้อีกแปด ยี่สิบตัว จบแล้ว สามวัน ใช่ป่ะมีเวลาทั้งเจ็ดวัน นะครับทำนะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมพิเศษนี้ ถือว่าดี ดีเลยแหละนะครับดีเลยแหละ นะแจกไข่ ส้มนะครับแจกแมงม่วงสองดาว นะครับฟรีฟรีนี่คือสายฟรีนะผมก็สายฟรีนะสายฟรีทำได้ครับ นะกิจกรรมในเกมมดเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่ สามสี่ ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งคืออยู่บนแผนที่อย่างเงี้ยเนี่ยกดรับ วี ไอ พี เนี่ยนะกดรับทรัพยากรกด กดที่ลงชื่อนะครับ เนี่ยเนี่ย แล้วก็อีกหลายๆอย่างบนบนแผนที่นะครับเนี่ยเนี่ยฟักไข่ฟรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะ อีกส่วนหนึ่ง จะอยู่ที่ศูนย์สวัสดิการที่เป็นรูปเพชรเนี่ย อันบนเนี่ยนะครับคุณไปดูเอานะครับมันก็จะมีเนี่ยเนี่ยของผมมีตีแบดเจอร์ นะครับ นะ มี เอาอันที่ฟรีนะ <laughs> ไอ้พวกนี้เสียตังค์บางอันมันเสียตังค์นะครับบางอันเสียตังค์ไม่เอานะครับเนี่ยเพื่อนพันธมิตรที่ฟรีนะครับ เนี่ยมีผู้นำฝูงมดนี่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 อันนี้ก็ฟรีนะครับ ไอ้พวกนี้บางทีมันสลับกันมานะครับสลับกันมาอันนี้อันนี้จะอยู่กับเรา อ่าสองวันนะครับ นี่ อันนี้มีอะไรเลยครับ มีได้รางวัลจากการฟักไข่แล้วก็ได้จาก มดมันทำ มันเขาเรียกอะไรมันมันทำงานในรังอ่ะมันก็จะได้ประสบการณ์เราก็ได้ด้วยนะครับสิ่งที่คุณจะได้ก็มีเนี่ยเนี่ย มีเร่งมีน้ำเขียวมีสปอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ยาก นี่มีพัฒนารอบด้านด้วยพัฒนารอบด้านนี่คือ อยากรู้มันทำยังไงคุณกดคำว่าที่มาของคะแนนเนี่ย นี่ก่อสร้างวิวัฒนาการหรือเสริมนะครับคุณก็จะได้ นะ ถ้ามันตรงกับอีเวนต์คุณทำไปถ้าไม่ตรง ข้ามไปก็ได้ นะครับข้ามไปก็ได้ นะ แล้วก็กิจกรรมอีกส่วนหนึ่งจะอยู่ตรงสูตรกิจกรรมครับ อันที่สองนี่เองทางขวานะอันที่สอง เนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ นะครับรวมถึง ลงเกาะนี่เป็นรายอะไร <laughs> เป็นรายสามสิบแปดวัน <laughs> นะครับพวกนี้นะครับลองดูเอานะค่อยๆดูค่อยๆทำผมจะค่อยๆมาแนะนำกัน เรื่อยๆนะครับคลิปและกิจกรรมนะจะได้ทำกิจกรรมกันเยอะๆได้รางวัลกันเยอะแยะสำหรับสายฟรี นะครับ ขอบคุณที่ติดตามถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็ กดติดตาม นะครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ เพื่อนพันธมิตรที่มั่นคงอย่าลืมฟักไข่สัตว์ป่ากันจ้า